เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้คนไทยรักการอ่านหนังสือหลังพบเด็กกว่า70%ไม่อ่านหนังสือสำนักง,งานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศนกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสสสส่งเสริมให้เกิดนครแห่งการอ่านขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายกิจกรรมการอ่านในพื้นที่โดยจังหวัดก๋อนแกน่นถือเป็นมหานครแห่งการอ่านที่มีนวัตกรรมการส่งเสริมอย่างน่าสนใจ จังหวัดขอนแก่นเป็นนครแห่งการอ่านก็มีการอบรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่เป็นนักศึกษากศนให้ไปทํากิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษากศนส่วนหนึ่งและก็ทํากิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนส่วนหนึ่งและนักศึกษากศนที่เป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านกลุ่มนี้ก็จะไปเป็นคู่คิดมิตรคู่ใจกับอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่เราได้รับการสนับสนุนจากสสส กศนขอนแก่นก็รับนโยบายจากสำนักงานกศนมาว่าทําอย่างไรที่จะส่งเสริมให้คนของจังหวัดขอนแก่นนะครับมีการอ่านมากขึ้นโดยที่ให้ครูกศนเนี่ยนะครับได้ลงไปสำรวจในพื้นที่นะครับว่ามีกลุ่มเป้าหมายมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านเราก็พบว่ามีเด็กเล็กๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเด็ก ที่อยู่ตามชุมชนหนาแน่นนะครับริมทางรถไฟหรือมีเด็กเล่ร่อนซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายพิเศษของกศนเช่นเดียวกันเราก็เลยได้จัดกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านขึ้นคู่ตั้มในชุดสไปเดอร์แมนขวัญใจของเด็กๆพร้อมออกปฏิบัติการส่งเสริมการอ่านในกิจกรรมบุ๊ s สมายที่กศนอำเภอเมืองขอนแก่นจัดขึ้นตามสารเจ้าพ่อหลักเมืองหรือสถานีรถไฟ ซึ่งมักจะได้รับความสนใจจากเด็กๆบริเวณนั้นครูตั้มจึงเป็นความสุขของเด็กๆเ,เพราะเด็กๆจะได้ฟังนิทานจากหนังสือตามโครงการร้อยแปดหนังสือดีที่ได้รับการสนับสนุนจากสสสทําให้ได้รับข้อคิดเตือนใจที่ดีทั้งยังสร้างความคุ้นเคยและกระตุ้นการอ่านหนังสือมากขึ้นเราจะมีนิทานเล่มใหญ่ที่ใช้อุปกรณ์ที่จะเป็นแล้วก็มันจะเป็นตัวหนังสือน้อยเด็กเข้าใจง่ายอ่านง่ายแล้วก็เริ่มอ่านจากตัวหนังสืออ,อ่านไปเด็กก็ พอเห็นแล้วอ่านตัวอักษรที่สั้นๆอย่างกออากาขออาขาที่มันจะมีแบบกุกไก่หิวน้ําอะไรเงี้ยเด็กก็จะเริ่มสนใจว่าไอ้นี่อ่านว่าไงคืออย่างในกลุ่มเขาเนี่ยมันมีคนอ่านได้ด้วยคนที่อ่านไม่ได้ด้วยเพราะเขาเห็นเพื่อนอ่านได้เขาอยากอ่านคาราโอเกะถูกใช้เป็นเครื่องมือพัฒนาการอ่านที่กศนอําเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนํามาฝึกให้กับผู้เรียนโดยมีกระบวนการทดสอบการอ่านและการฝึกออกเสียงที่ถูกต้องอย่างเป็นระบบและเป็นขั้นตอน ทําให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เรื่องการอ่านในขณะเดียวกันก็ยังได้รับความเพลิดเพลินควบคู่กันไปด้วยเพลงนี้มีความเด่นตรงที่ว่าเป็นสื่อซึ่งเราใจให้ประชาชนกลับมาอ่านหนังสือซึ่งประชาชนซึ่งห่างเหินหนังสือนี้ถ้าผมเคยจัดให้ผู้บคคลบัญชาและผู้ใต้บคคลบัญชาแนะนําว่าให้จัดด้วยสื่ออ่านสื่ออะไรต่างๆนั้นวิธีการที่จะหาคํายากในเพลงถอดคํายากออกมา เป็นคําอ่านแล้วก็มาแก้ไขปัญหาไต้ทีก็อ่านบอกเขียนมาได้ปะไหนตอนนี้ก็จําได้แน่เราทางกศนมีจุดบริการการอ่านถ้าหรือหาความรู้ก็มีหนังสือให้นนก็ผมก็ได้ยินข่าวบอดีวันไหนผมว่างผมก็มาศึกษาแล้วก็ไม่แน่ใจเนาะในบางคำอ่านข้ามไปหนึ่งการส่งเสริมการอ่าน <ทำ S 1> สามารถทำได้ทุกเพศทุกวยัย กศนจังหวัดขอนแก่นจึงเป็นต้นแบบของมหานครแห่งการอ่านที่มีนวัตกรรมการส่งเสริมเรียนรู้ให้พลเมืองรักการอ่านไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้ใหญ่โดยใช้การอ่านเป็นเครื่องมือนำสู่ความรู้ให้กับตัวเองเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืนสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ